วิธีการ embody energy นะคะ ก็คือข้อแรกเลยคุณจะต้องตั้งเจตนาของคุณค่ะ intention ค่ะ ตั้งเจตนาของคุณในทุกๆวันนะคะ ว่าคุณต้องการเป็นพลังงานไหนนะคะ เช่น พลังงานความมั่นใจ ความรักนะคะ ความสงบสุขนะคะ ความสำเร็จหรือโชคลาภนะคะ แล้วก็ให้คุณตั้งใจว่าฉันคือพลังงานนั้นแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้คุณฝึกผ่านร่างกายของคุณนะคะ ด้วยการหายใจเข้า หายใจออกลึกๆนะคะ แล้วก็ให้เรียกพลังงานนั้นเข้ามาค่ะ เช่น ถ้าคุณจะ embody ความมั่นใจนะคะ คุณก็จะต้องยืนหลังตรงค่ะ แล้วก็สูดลมหายใจลึกๆ แล้วก็เดินด้วยความมั่นใจนะคะ เดินด้วยพลังที่มีอยู่ในตัวคุณค่ะ แล้วก็ให้คุณฝึกจินตนาการด้วยนะคะ Visualization ค่ะ ให้จินตนาการให้เห็นตัวเองนะคะ มากที่สุดเลยค่ะว่าคุณนั้นใช้ชีวิตแบบที่คุณปรารถนาแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้ใส่รายละเอียดนะคะ ทั้งสีหน้าท่าทางนะคะ แล้วก็ให้คุณนั้นอยู่ในสภาพแวดล้อมไหนนะคะ ให้คุณจินตนาการให้เห็นเลยค่ะนะคะ ว่าคุณใช้ชีวิตแบบนั้นแล้วเรียบร้อยค่ะ จากนั้นแล้วนะคะก็ให้คุณ affirmation ค่ะนะคะ affirmation อย่างเดียวไม่พอนะคะ คุณจะต้องใส่ความรู้สึกเข้าไปด้วย คุณจะต้องใส่ feeling เข้าไปด้วยค่ะ ว่าคุณนั้นเป็นคนแบบนั้นแล้วนะคะ มีความรู้สึกแบบนั้นแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้คุณฝึกพูดขอบคุณแบบนี้ก็ได้นะคะว่า ฉันรู้สึกขอบคุณนะคะ ความมั่งคั่งที่เข้ามาในชีวิตของฉันค่ะนะคะ แล้วก็ในทุกๆวันนะคะครูอยากให้คุณลองไปฝึกดูนะคะ ให้คุณลองนั่งสมาธิดูค่ะ แล้วก็ให้จินตนาการว่าแสงเรืองรองอยู่รอบตัวคุณนะคะ เป็นแสงสีทองที่กำลังส่องเข้ามาในตัวคุณนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าความมั่งคั่งนั้นไหลวนเข้ามาในตัวคุณนะคะ แล้วคุณก็ สูดลมหายใจลึกๆสัก3ครั้งค่ะ แล้วก็ affirmation กับตัวเองนะคะว่า ฉันคือคนที่คู่ควรกับความมั่งคั่งและความหรูหราในทุกมิติของชีวิตค่ะนะคะ ลองทำแบบนี้ดูนะคะ เป็นวิธีที่ powerful มากๆนะคะ ทรงพลังมากๆ ไปฝึกกันดูนะคะ ครูรับรองว่าชีวิตคุณนั้นจะเปลี่ยนไปโดยที่คุณไม่รู้ตัวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ สามารถกดติดตามครูในทุกแพลตฟอร์มได้เลยนะคะ